เออเรารู้สึกว่าตัวละครมินเนี่ยนมันทำให้ผู้ใหญ่แบบเราอ่ะอยากกลับไปเป็นเด็กๆอ่ะแบบพวกมันอ่ะเออมันรู้สึกสนุกมันมีความหามีความเกลียนอะไรเงี้ย
อืม
เราจะมาคุยกันถึงหนังที่ใช้ภาษาที่เราเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่เราก็ดูมันรู้เรื่องนะอ่าพูดอย่างนี้แล้วกันเป็นความน่ารักน่ารักในสัปดาห์นี้แต่โอเคมันจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน Minions The Rise of Gru
เรามองว่าโลกของแอนิเมชันเรื่องนี้มันสนุกนะ มันเพลินนะ ตั้งแต่ Despicable Me นั่นแหละ ที่แนะนำให้คนดูได้รู้จักกับไอตัวแคปซูลสีเหลืองพวกเนี้ย <laughs> ลูกสมุนพวกเนี้ยนะ
อ่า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 
คือตอนแรกก็มองว่าเออมันเป็น character ที่สนุกดีที่เอามาต่อเติมเอามาเสริมให้กับเรื่องที่มีความเฉพาะตัวอยู่แล้ว ในความเป็นเอกลักษณ์ที่ทั้งสไตล์ภาพทั้งงานออกแบบบางอย่างที่ทำให้มิสเตอร์กรูมันแตกต่างจากแอนิเมชันเรื่องอื่นๆแล้วกัน
อ่า
ตอนที่มันกลายเป็น The Minion The Movie เนี่ยก็ก็งงอยู่เหมือนกันนะว่าตัวละครที่พูดไม่ได้แบบนี้พูดไม่รู้เรื่องขนาดนี้มันจะกลายเป็น character จะกลายเป็นหนังทั้งเรื่องได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งถือว่าสุดท้ายแล้วหนังภาคแรกมันทำได้ในความที่จะเอา character พวกนี้มาเล่นมาสร้างเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานเรายังมองว่าสนุกกว่า Despicable Me บางส่วนนะคือไอ้ตัวหนังที่มันเป็นต้นฉบับแล้วกันของมิสเตอร์กรูเนี่ยเราก็มองว่ามันไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวแต่ว่ามันมีเรื่องความอบอุ่นด้วยมันยังขายความเป็นดราม่านิดๆหน่อยๆขายความน่ารักขายความอบอุ่นที่เป็นเรื่องของครอบครัวได้ดีมาเลยแตกต่างกับหนังที่ขายความตลกอย่างเดียว ซึ่งมินเนี่ยนเนี่ยมาโฟกัสส่วนหลังก็คือเล่นใหญ่ไปเลยเอาฮาอย่างเดียวอบอุ่นไม่ต้องตลกบ้าบอคอแตกไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำได้นะในหนังมินเนี่ยนภาคแรกแล้วกันแล้วก็คราวนี้ก็เลยมาต่อยอดในภาคสอง
จริงๆภาคแรกของมินเนี่ยนมันปีไหนอะ
ภาคแรกสองพันสิบห้าใช่
ใช่เออมินเนี่ยนมันตอนนั้นเลยอะสองพันสิบห้านี่คือห่างกันนานมากนะเจ็ดปีถือเป็นโปรแกรมที่ห่างพอสมควรแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวมินเนี่ยนมันไม่ได้เป็นแฟรนไชส์หลักมันคือ
อืม
Despicable Me ใช่ไหมตัวนั้นมันคือหลัก
อืมเอาพูดจริงๆนะก็คือจริงๆเราก็มองว่ามันแยกกันไม่ออกแล้วถือว่าเป็นห้าภาคแล้วกันอย่าไปแยกเป็นสองเรื่องเลย
เออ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 
เออ
เนื้อเรื่องของมินเนี่ยน The Rise of Gru เริ่มตรงไหน
ในหนังภาคนี้มันก็เล่าต่อจากภาคแรกนิดนึงแล้วกันมันก็ให้ความรู้สึกแปลกๆนะมันก็หมายถึงว่าเอ๊ะหนังภาคนี้มันเป็นภาคต่อของมินเนี่ยน
อืมอืม
หรือมันจะเป็นภาคก่อนของมิสเตอร์กรูกันแน่
อ่า
ซึ่งมันก็ให้อารมณ์แบบนั้นจริงๆ
อืม
หนังมันก็เล่าเรื่องต่อจากภาคแรกที่ในหนังมินเนี่ยนนะภาคแรกเนี่ยมันก็พูดถึงว่าไอ้สิ่งมีชีวิตตัวเหลืองพวกนี้จุดมุ่งหมายในชีวิตของมันก็คือมันต้องการหาเจ้านายต้องการรับใช้ผู้ชั่วร้ายที่สุดในโลกตามหาเจ้านายที่เหมาะสมกว่าจะเจอก็คือตอนจบเพิ่งจะได้เจอกับมิสเตอร์กรูซึ่งตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่พอเจอกันก็ถูกชะตากันอย่างรุนแรงก็ตามหาแล้วก็พอในภาคนี้ก็ได้เห็นว่าอ๋อเขาได้เข้ามาอยู่ใน ครอบครัวของมิสเตอร์กรูแล้วมาอยู่เป็นผู้รับใช้และการเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะมาอยู่ด้วยกันและหนังทั้งเรื่องก็จะเล่าให้ฟังว่าแก๊งเนี้ยสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นทีมผู้ชั่วร้ายได้ยังไงมากกว่า
ทีมของกรูที่เรารู้แล้วแหละว่าปลายทางเขาเนี่ยใน Despicable Me เขาอยู่กับพวกมินเนี่ยนอยู่แล้ว แต่อะไรที่ทำให้กรูต้องกลับมามองว่ามินเนี่ยนเนี่ยคือทีมที่ work ของกรูแล้วล่ะ เออ มันจึงเป็นจุดของเรื่องเนี้ย
ด้วยตัวเนื้อเรื่องอ่ะเรามองอย่างนี้นะว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนมีสองเรื่องมาผสมกันนะถ้าเทียบกันกับมินเนี่ยนภาคแรกอ่ะมันชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของมินเนี่ยนเลยถึงจะมีตัวละครอื่นก็เป็นตัวละครเสริมแบบชัดเจนเนื้อเรื่องเองอ่ะก็โฟกัสที่ ตัว มินเนี่ยนว่าเขาจะไปเจออะไรเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรบ้าๆบอของเขาให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันชัดเจนว่าเส้นเรื่องของเขามันเป็นเรื่องของมินเนี่ยนเลยแต่พอภาคเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือหนังมันให้น้ำหนักที่กรูเยอะมากความเป็นตัวละครของเขาเลยพูดง่ายๆว่าเราได้เห็นชีวิตรอบด้านของเด็กคนนี้ไม่ต่างจากตอนที่ดู Despicable Me เลยด้วยซ้ำไปในขณะเดียวกันเราก็เห็นเส้นทางของไอ้พวกมินเนี่ยนด้วยว่าเขาไปผจญภัยอะไรมาอะไรเงี้ยซึ่งโอเคสุดท้ายแล้วมันมาบรรจบกันนั่นแหละสองเรื่องนี้ทั้งเรื่องของกรูทั้งเรื่องของมินเนี่ยนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเรื่องของกรูก็สนุกนะเรื่องของการไปเรียนรู้ชีวิตเรื่องของการได้ไปเจอคนที่ เปรียบเสมือนไอดอลของเขาไปเรียนรู้การใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งก็เป็นเส้นเรื่องที่อบอุ่นใช้ได้ระดับหนึ่งขณะเดียวกันเรื่องของมินเนี่ยนเนี่ยก็สไตล์มินเนี่ยนบ้าๆบอไปเจออะไรแปลกๆไปเรียนรู้วิชากังฟูไปโน่นไปนี่
เออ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 
ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็ยังรู้สึกว่าตอนดูนะจริงๆชอบทั้งสองส่วนที่มันสนุกคนละแบบกันนะส่วนของกรูก็ได้ความอบอุ่นแบบที่เราเคยได้กับ Despicable Me ส่วนของมินเนี่ยนก็ บ้าๆบอติงตองเหมือนตอนที่เราดูมินเนี่ยนอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเหมือนมันคานอำนาจกันนะคล้ายๆว่าเราจะสนุกหลุดไปเลยกับมินเนี่ยนก็ไม่เต็มที่เพราะเดี๋ยวต้องตัดกลับมาที่กรูเรื่องที่กรูเนี่ยก็กำลังดีกำลังอบอุ่นกำลังสวยงามเลยแต่สักพักก็ไปติงตองอีกแล้วกับมินเนี่ยนอะไรเงี้ยเรารู้สึกนะว่ามันไม่สมส่วนละกันคือตอนที่เราดู Despicable Me เนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคกรูใหญ่กรูคือ main หลักเลยล่ะแล้วก็ความตลกความติ๊งต้องเป็นของมินเนี่ยนอ่ะเข้ามาเสริมหยอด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 อยู่ตลอดเวลาเพื่อมาคั่นไม่ให้เลี่ยนอ่ะพูดง่ายๆแต่คราวเนี้ยการที่มีกรูกับมินเนี่ยนเนี่ยมันเท่าๆกันอ่ะมันเลยไม่มีใครคั่นใครถ้าใคร enjoy ส่วนไหนได้มากกว่าก็อาจจะชอบส่วนนั้น
คือหนัง Despicable Me เนี่ยเป็นกรู แต่พอ
อืม
มินเนี่ยนก็เป็นมินเนี่ยนนะในภาคแรกนะเป็นมินเนี่ยน แต่ภาคนี้เนี่ย ชื่อหนังมันคือ Minions The Rise of Gru เป็นจุดกำเนิดอะจุดเริ่มต้นของกรูอะ
อืม
ซึ่งมันขัดแย้งมากว่า <laughs> เป็นหนังมินเนี่ยน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของกรูก็แบบเอ้ยเชี่ยอะไรวะคือเออ
<laughs>
แต่นั่นแหละผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันทำได้ดีทั้งสองอันนะ แต่นั่นแหละถามว่าเต็มคำไหมทั้งคู่มันดันใหญ่ทั้งคู่ไง คือประเด็นของกูนี่ผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ได้พักเท่าไหร่ในแง่ของกรูนะ คือมันไปเรื่อยๆ แล้วมันน่าสนใจด้วย ประเด็นของกูตั้งแต่แรกเลยว่าเออกรูใฝ่ฝันอะไรแต่เด็กอยากได้อยากทำอะไร และมันนำเสนอได้สนุกมากผมชอบมากผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของกรูกับมินเนี่ยนมันก็กำลังดีแล้วก็เรารู้สึกว่าเผลอๆบางทีผมติดใจประเด็นกรูอะแล้วบางทีรู้สึกว่ากูพักไว้ก่อนได้ไหมอยากดูมินเนี่ยนก่อนอะคือมึงปัญญาอ่อนแบบรู้สึกว่าพอมันทำได้ดีทั้งสองอันเนี่ยเออเรารู้สึกเราชอบทั้งสองอะแต่ว่าเออถามว่ามีอะไรเด่นที่แบบว่าแม่กรูก็เด่นมินเนี่ยนก็ดีเว้ยแต่มันก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่มีใครที่ปล่อยหมัดฮุกแบบสุดยอดอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคมันก็โดนแย่งซีนกันไปแย่งซีนกันมาอะไรเงี้ย
อืม <laughs> อีกส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกก็คือถึงจะมองว่ามันเป็นมินเนี่ยนน่ะแต่ตอนที่เป็นมินเนี่ยนภาคแรกอ่ะมันสุดกว่านี้นะอย่างภาคแรกอ่ะมินเนี่ยนอ่ะเรื่องของมินเนี่ยนเองเล่นใหญ่มากกลายเป็นคิงบ๊อบกลายเป็นปกครองอังกฤษกลายเป็นโน่นนี่นั่น
เออมีอาณาจักรอะไรของมันไปเลย
ใช่สุดท้ายเนี่ยโหมันดีไซน์งานดีไซน์กลายเป็นมินเนี่ยนตัวใหญ่ถล่มเมืองไปด้วยซ้ำไปซึ่งมันมีกลิ่นนะในภาคนี้มีกลิ่นที่จะพยายามเล่นใหญ่แบบนั้นที่จะสร้างความสนุกสนานด้วยงานดีไซน์อะไรบางอย่างแต่พอมันต้องคานอำนาจด้วยเรื่องดราม่าเรื่องอบอุ่นที่เป็นกลูอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าความเป็นมินเนี่ยนก็แหมภาคแรกมันใหญ่กว่านี้ภาคแรกมันสุดกว่านี้แล้วกัน
อ่า
หรือแม้แต่ การที่ตัวหนังเองในภาคแรกนะมินเนี่ยนเนี่ยมันเป็นการล้อเลียนเป็นการเสียดสีเป็นการแซวไม่ว่าจะเป็นประเทศวัฒนธรรมศิลปะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สนุกดีในการที่เป็นมุกขำๆพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งก็เล่นเต็มเหนียวเล่นใหญ่มากในหนังภาคแรกพอภาคนี้มันก็เลยเหมือนเป็นเป็นแค่ส่วนประกอบอะไม่ใช่เมนหลักของความเป็นมินเนี่ยนอีกแล้วขณะที่ เรื่องของกรูเองอะตอนที่เป็น Despicable Me เนี่ยหนังมันก็ขยี้เต็มที่ในเรื่องของความเป็นหนังอบอุ่นครอบครัวซึ่งก็ทำได้ดีด้วยซึ่งงานดีไซน์ character กรูมันก็โดนเขียนมาเพื่อให้ตอบสนองในส่วนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องแม่เล่นใหญ่มากเล่นดราม่ามากเล่นเอาแบบว่าเออมันทำให้หนังเรื่องนี้มันมีหัวใจแล้วกันแต่พอคราวนี้ เรามองว่าประเด็นมันน่าสนใจที่เขาหยิบกรูมาต่อยอดในอีกด้านหนึ่งว่า role model ของกรูในฐานะพ่อเนี่ยคือใครซึ่งหนังมันไม่เคยพูดถึงคือตัวแม่เนี่ยเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าแม่แม่เป็นแม่ที่เลวร้ายที่สุดในโลกของของผู้ปกครองแล้วกัน
แม่ไม่เอาลูกเลยแม่ไม่ดูลูกเลย
ใช่ใช่ไม่สนใจเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นมุกขำๆทำให้เด็กคนนี้มีปมอะไรเงี้ยซึ่งคราวนี้พอหนังภาคเนี้ยมันมาพูดถึงอีกด้านหนึ่งในเรื่องของต้นแบบของความเป็นพ่อความเป็นคนแล้วกันที่กรูนับถืออะไรเงี้ยเรามองว่าเป็นมุมที่น่าสนใจนะแล้วหนังมันก็ทำได้ดีด้วยหนังมันทำได้น่ารักได้อบอุ่นด้วยเหมือนกัน character ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เรียกว่าเป็นต้นแบบของพ่อแล้วกันนะที่กรูนับถือเนี่ยก็น่าสนใจมากแต่ว่านั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของมินเนี่ยนอีกแล้วมันไม่ได้กลายเป็นองค์ประกอบหลักที่จะทำให้คนดูได้ซาบซึ้งประทับใจมากกว่า
ผมก็รู้สึกมุมนี้เหมือนกันเพราะ part ของกรูมันเอาให้ซาบซึ้งไปเลยก็ได้ part ของมินเนี่ยนผมชอบความบ้าของมันนะมันคือความติงตองมันคือแบบเล่นปัญญาอ่อนมันคือความไปเรื่อยอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเปรียบพวกนี้เป็นคนเหมือนพวกแก๊งแฮงโอเวอร์มันมีภารกิจแล้วมัน follow ด้วยความติงตองความแบบว่าไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าผมติดใจ ใช่แหละความมินเนี่ยนมันน่ารัก ผมอดขำไม่ได้ มันตลกมาก ต้องบอกว่า Illumination Film มันเก่งนะ ในการดีไซน์ความขำออกมาในแง่ของเป็นแอคชั่นน่ะ ไม่ได้ใช้มุกการต่อมุก
อืม
เป็นมุกง่ายๆ เป็นมุกแต่งตัว เป็นมุกล้อเลียน อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามินเนี่ยนทำดีมาก เรารู้สึกว่าถ้าเป็นคนแสดง เรารู้สึกเหมือนเห็นหนังยุคพวกที่เป็นพวกหนังเด็กมัธยมสัปดนอะไรพวกนั้นน่ะ เป็นแก๊งที่แบบว่า เออ เรารู้สึกว่าพื้นฐานในการที่เป็นความตลก ความห่าม ความดิบ ความไร้สาระ มันเหมือนเราได้กลับไปดูหนังพวกแก๊งเด็กมัธยม พวก high school อะไรพวกนั้นน่ะ ผมเห็นมินเนี่ยนแล้วผมเหมือนเห็นตัวแทนพวกนั้นว่า เออว่ะพวกนี้ character แบบเนี้ย comedy ประมาณเนี้ย ถ้าเป็นคนน่ะคิดถึงมากเลยนะ ไม่ค่อยได้เห็น comedy ในมุมแบบเนี้ยนานมากๆในมุมของเป็นคนนะ แล้วเลยรู้สึกว่าคนคิดแอคชั่นคนคิดบทแม่งคงเป็นแฟนหนังพวกอย่างนี้แน่ๆเลยอ่ะ เรารู้สึกว่า part เนี้ยของมินเนี่ยนอ่ะผมรักมาก รู้สึกว่าอยากเห็นอีกเรื่อยๆเลย ในขณะที่กรูก็ทำได้ดีมาก
ไอ้มุมของความตลกถือว่าหนังประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะ
อืม
คือเรานั่งดูนี่คือยิ้มในทั้งเรื่องอ่ะ หัวเราะแบบ
<laughs>
คือมันมากกว่ายิ้มแล้วอ่ะ คือบางมุกมันก็ทำงานมาก
เออ
มันก็ตลกบ้าบอไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งส่วนนี้ก็ต้องยกย่องให้กับการเป็นตลกท่าทางแล้วกัน เพราะว่าอ่ะเราพูดกันตรงๆว่ามินเนี่ยนมันพูดจาไม่รู้เรื่อง เป็นคำศัพท์อีกแบบหนึ่งแล้วกัน ซึ่งมันก็สนุกนะกับการเล่นอะไรแบบนี้ที่คำพูดบางอย่างมันก็เหมือนจะฟังออกหรือฟังไม่ออกนี่แหละ แต่ว่าส่วนสำคัญก็คือตลกท่าทาง ตลกเจ็บตัวอะไรพวกเนี้ยที่ตัวมินเนี่ยนมันเป็นตัวแทนของการสื่อสารแบบนั้นอะไรเงี้ย สนุกดีกับการล้อเลียนเรื่องราวพวกนี้ อีกอย่างที่เรารู้สึกชอบมากๆก็คือการที่มันมี reference ของยุคสมัยหนังต่างๆที่มันเอามาเป็น reference ถึงที่ทางการล้อเลียนไม่ว่าเอาพูดง่ายๆเราเห็นตั้งแต่ไตเติ้ลมันคือ จัดหนักตั้งแต่เจมส์บอนด์มาเลยอะไรเงี้ยหรือการเป็นหนังสายลับยุค
เออ
เจ็ดสิบ หนังแอคชั่นยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ที่ขายสไตล์ขายเสื้อผ้างานดีไซน์ต่างๆเหล่านี้ reference ต่างๆที่มันใส่ไว้เยอะแยะมากมายหรืออันนี้คือแล้วแต่คนมองแต่เรารู้สึกว่าพอเราพอเราเห็นแล้วเราก็ยิ้มได้กับสิ่งที่มันอ้างถึงอะไรเงี้ยโอเคพื้นฐานมันเป็นตลกธรรมดาตลกเจ็บตัวตลกบ้าๆบอๆไปเรื่อยๆแต่ไอ้เรื่องราวพวกนี้แหละที่มันทำให้ คนดูที่ไม่ใช่เด็กอ่ะ คือเราก็ไม่แน่ใจว่ามินเนี่ยนเนี่ยกลุ่มคนดูจะเป็นใครแล้วนะเพราะว่ามันก็ take time มาหลายปีเด็กที่ดูมินเนี่ยนตั้งแต่แรกมันก็โตมาแล้วจริงๆมินเนี่ยนหรือ Despicable Me เนี่ยผู้ใหญ่ก็ยังดู enjoy อยู่นะมันก็ไม่ได้แบบว่าสำหรับเด็กซะทีเดียวเป็นหนังที่ kid friendly แล้วกันคือเป็นมิตรกับเด็กแล้วกันผู้ใหญ่ก็น่าจะพอจะดูได้ไม่รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกเบื่อกับหนังเรื่องนี้เหมือนกันเรามองอย่างนี้นะว่าเด็กก็ enjoy เด็ก enjoy มากด้วยแต่ผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะมีมุกเล็กๆน้อยๆมุกไอการ reference การอ้างถึงพวกนี้แหละที่ทำให้เออผู้ใหญ่ดูแล้วก็ยังยิ้มได้อยู่ยัง enjoy กับความติงตองกับความ silly ของมันได้อยู่อะไรเงี้ย
คือถ้าดูหนังบล็อกบัสเตอร์แล้วกัน เป็นคนชอบหนังบล็อกบัสเตอร์อะเออผมว่าจะเข้าใจจะเห็นมุมที่เขาล้อเยอะ เจมส์บอนด์ Fast อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย ผมรู้สึกว่าผมชอบนะจุดนั้นรู้แบบ
<laughs> อืม
มันล้อแล้วมันสนุกมันใช้กำลังดีเรารู้สึกว่าในทางหนึ่ง ผมรู้สึกว่าแก๊งมินเนี่ยนเป็นตัวละครที่ถูก คิด ดีไซน์ ทั้งบุคลิกและท่าทางทุกอย่างเนี่ยใช้ character เนี้ยได้คุ้มมาก
อืม
ผมรู้สึกงี้ดีกว่าแบบว่าบางเรื่องเราค่อนข้างคิดว่าเอ่อตัวละครแต่ละตัวที่ดีไซน์ขึ้นมา มันก็ใช้ทำงานประมาณนึงแล้วมันก็รู้สึกมันก็ถูกทิ้งไปหรือแบบว่า ไม่มีช็อตให้เรารู้สึกว่าเออมันอิ่มเอมกับมันนะแต่มินเนี่ยนคือมันเป็นตัวละครที่ใช้แล้วคุ้มมากๆเออมันเป็นตัวละครที่ดีไซน์และใช้แล้วคุ้มมากเรารู้สึกว่าเห็นมันบ่อยๆแล้วมันก็มี character ที่ชัดเจนเป็นตัวละครที่มันมีความเป็นอมตะประมาณนึงว่าเห็นแล้วรู้เลยว่า character มันคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่ต้องนึกถึงว่า story มันคืออะไรเห็นแล้วรู้
อันนี้ต้องมองว่ามันเป็นสุดยอดแห่งการออกแบบแล้วไม่รู้นะมันอาจจะเป็นความบังเอิญที่โชคดีแล้วกันที่
เออ
character โอเคงานดีไซน์มันก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้คนจำได้แต่เรามองว่าบุคลิกของมินเนี่ยนเนี่ยมันน่าจดจำด้วยไงคือ มันไม่ใช่ตัวประกอบซะเดียวอ่ะคือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ Despicable Me อ่ะเราก็ยังรู้สึกว่า มินเนี่ยนมันมีส่วนสำคัญกับเรื่องนะถึงจะเป็นตัวละครรองอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้มาประกอบฉากซะทีเดียวอ่ะเขามีบทเด่นเขามี moment ที่จะทำให้คนจำได้มีความสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องในบางส่วนด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะภาคสองอ่ะเรารู้สึกว่าเออ character ของมินเนี่ยนมันโดนขับเน้นคล้ายๆว่ามันเป็นเรื่องที่คนดูชอบเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์คนดูในตอนหนัง Despicable Me ภาคแรกพอภาคสองมันก็เน้นย้ำขึ้นมาอีกให้ตัวละครแก๊งมินเนี่ยนเนี่ยมันมีความสำคัญมากขึ้นแล้วเราเห็นปัญหานี้ตั้งแต่ตอน Despicable Me ภาคสามแล้วล่ะที่เห็นว่าหนังมันพยายามจะชูให้เห็นว่ามินเนี่ยนเยอะมินเนี่ยนเด่นเด่นพอๆกับกรู
มันขายดีมากแล้วไง character มันติดคนดูมากอ่ะ
ภาคสามเนี่ยเราก็เลยมองว่าเอ้ยหนังมันเริ่มเขวแล้วว่ะหนังมันเริ่มแบบถอยห่างจากกรูแล้วไปโฟกัสที่มินเนี่ยนหรือเปล่า
อ่า
ซึ่ง ซึ่งส่วนเนี้ยปัญหาเนี้ยหรือความรู้สึกเนี้ยละกันเราอาจจะไม่ใช่ปัญหาถ้าใครชอบมันยัง enjoy อยู่ไงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออ เริ่มเห็นเค้าโครงแล้วว่า แนวทางนั้นอ่ะมันกลายมาเป็นมินเนี่ยน The Rise of Gru ชัดเจนมากว่าเขามีทั้งสองส่วนอยู่ในเรื่องเดียวกันแล้วเรารู้สึกแล้วกันว่ามันเลยไม่ได้โฟกัสที่ใครไงคือเรื่องทั้งสองส่วนมันก็สนุกพอกันน่ะแต่สนุกคนละแนวกันด้วยนะแต่พอมันมีทั้งสองส่วนบางทีถ้ามันโฟกัสหรือมันเน้นที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็อาจจะได้เต็มอิ่มกว่านี้แล้วกัน
คือถือว่าถูกแล้วล่ะพอภาคสามที่มันน้ำหนักเทไปที่ไอ้แก๊งหัวเหลืองพวกเนี้ยชุดเอี้ยมยีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะโชว์มันขนาดนั้นแล้วก็ทุกคนดู open กับมินเนี่ยนมากฉะนั้นทำภาคแยกไปเลยก็ถือเป็นแข็งแรงเอามินเนี่ยนไปเลยแยกไปเลยจาก
อืม
Despicable Me ก็ได้ในเมื่อ character นี้อ่ะพูดตรงๆเพราะว่าไม่ว่าจะ การ์ตูนค่ายไหน การที่ดีไซน์ ออกแบบ ทุกอย่างมันมาเพื่อเซิร์ฟของเล่นของทุกอย่างที่เขาจะขายต่อได้อะฉะนั้นการจะชูให้มินเนี่ยนมันเป็น the best character อีกอันหนึ่งของค่ายเขาเนี่ย ฉะนั้นจะไปยัดมันให้กรูในเรื่องของ Despicable Me ที่ประเด็นของกรูก็จะต้องเล่นอยู่แล้ว จะเอามินเนี่ยนขึ้นไปเป็นประเด็นหลักให้มันรู้สึกว่ามินเนี่ยนคือ main character ของใน Despicable Me มันก็อาจจะแปลกๆ ฉะนั้นก็ทำภาคแยกให้พวกมันเป็นตัวเอกเลยแล้วกัน ขายได้ด้วย แล้วก็เป็น character ที่น่าจดจำด้วย และอยากเล่นอะไร อยากใส่อะไร อยากบ้า อยากบอแค่ไหน อยากมากกว่าเดิมแค่ไหน ใส่มันไปในมินเนี่ยนนี่แหละ
อันนี้แหละที่เรามองว่าเออถ้าหนังมันโฟกัสที่มินเนี่ยนเต็มๆอ่ะเราก็น่าจะ enjoy กับความติ๊งต้องมันได้มากกว่านี้เหมือนที่เรารู้สึกกับหนังภาคแรกอะไรเงี้ยกับมินเนี่ยนภาคแรกนะแต่มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วไอ้ส่วนที่เป็นกรูเรายังชอบอยู่ไงถึงจะบอกว่ามันมาคานอำนาจหรือมันมาแย่งบทเด่นของพวกแก๊งมินเนี่ยนก็ตามแต่พอส่วนของกรูมันทำได้ดีเราก็ยังรู้สึกโอเคแต่แค่รู้สึกว่าเราไม่เต็มอิ่มกับทั้งสองส่วนละกัน
อ่า
อืม
ให้คะแนน
ยังถือว่าเป็นหนังที่ดูได้เพลินมากเหมือนกันนะเป็นแอนิเมชันที่ดูยิ้มได้ทั้งเรื่องหัวเราะได้แล้วแต่นะไอ้คำว่าตลกเนี่ยมันก็อยู่ที่แต่ละคนว่าคุณ enjoy กับมุกตลกพวกนี้มากน้อยแค่ไหนแต่รู้สึกว่าเราไม่ได้ ยิ้มมีความสุขในโรงหนังแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วอะที่แบบเออหลุดจริงๆบ้าๆบอๆจริงๆอะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
เออหรือช่วงหลังๆเราไม่ค่อยเห็นหนังตลกในโรงหนังก็ไม่รู้นะอาจจะ
อ่าอ่า อ่า อ่า
พอได้เห็นความตลกบ้าๆบอๆแบบเนี้ยมันก็ทำให้อารมณ์ดีดูสนุกดู enjoy มากๆแล้วกัน
อ่าอ่า อ่า
และหนังมันก็ยังพ่วงความอบอุ่นบางส่วนและกันที่มันทำให้มีกลิ่นของความเป็น Despicable Me บ้างเออมันไม่ใช่แค่มินเนี่ยนตลกอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ถือว่า
อืม
enjoy มากๆถือว่าชอบเลยเรื่องนี้ภาคนี้ก็ขอให้ที่แปดคะแนนครับ
แปดคะแนน สำหรับผมเนี่ยนะ แม้กระทั่งย้อนกลับไปปี สองพันสิบห้า ผมยังรู้สึกว่าไม่ซื้อได้ไหม คือความเป็นมินเนี่ยนอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ซื้อได้ไหม ผมยังรู้สึกแปลกๆในการดูมินเนี่ยนนะ ในตอนแรก ที่โอเคมันอยู่ใน
อืม
Despicable Me ผมรู้สึกว่า ผมว่ามันกำลังดีแล้วล่ะ แล้วก็ พอมันมาเป็นมินเนี่ยนภาคแรกที่ทุกอย่างเป็นมินเนี่ยนหมดเลยอย่างเงี้ย เหลืองเต็มจอเลยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าหนักไปเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าจะมาดูแก๊งนี้หรออะไรเงี้ย ผม enjoy นะ กับ character ของมินเนี่ยนตลอด enjoy ตลอด เรารู้สึกว่า เออว่ะ ไอการที่แก๊งมินเนี่ยนอ่ะ มันมีความสัมพันธ์กับกรูมีมิติบางอย่างอะถึงแม้มันจะเบาบางนะ แค่มันเป็นเจ้านายมันเฉยๆแค่เนี้ย แต่เรารู้สึกว่า เออ มันมี mission ให้พวกแก๊งเนี้ยยึด แล้วเรารู้สึกสนุก mission ที่มันเป็นแบบเนี้ย เรารู้สึก mission ที่มันค่อนข้างมีหัวใจบางๆอยู่ข้างในอ่ะ เรารู้สึกว่าเออ มัน touch แล้วเรารู้สึกว่ามันตลก เรารู้สึกว่า เออ ชอบมินเนี่ยน แล้วเราขำ ผมรู้สึกว่าภาคนี้เป็นภาคที่ผมขำมาก พอผมมาถึงจุดที่ผมมองพวกนี้มันเป็นเหมือนแก๊งซ่าบ้าพลังอะไรของพวกมันแก๊งไปเรื่อยอะไรเงี้ย พวกมันไปเรื่อยอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกสนุกจังเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยแก๊งมินเนี่ยนอ่ะ แต่ก่อนยังรู้สึกว่าไม่เอาหรอกมินเนี่ยนมันแบบมันไม่มีอะไร มันก็เป็นแบบตัวละครที่สนุกสนานเฮฮาบ้าบออะไรเงี้ย เออ แต่ บางทีมันจะมีจุดที่แบบอะไรนะ เข้าถึงปรัชญาตัวละครอะ <laughs> เออว่ะ พวกนี้มันไม่คิดอะไรนะ มันทำทำไปนะ มัน follow mission อย่างเดียวนะ อะไรไม่เป็นไปตามแผนก็ทำไปเถอะ
อืม
อะไรเงี้ย เออ อยู่ดีๆก็เข้าถึงปรัชญาตัวละครมินเนี่ยน แล้วรู้สึกว่าผมเดินออกมาจากโรงรู้สึกว่า เออ หรือจะหา figure พวกตัวมินเนี่ยนสักแบบ คือมันซื้อตัวเดียวไม่ได้ไงทีเนี้ย ใช่
อยากตอบต้องสามตัวอยากตอบต้องสามตัว
เออ สามตัวหรือแบบเป็นกองทัพข้างหลังอะไรเงี้ย วางๆแบบ
เออ
เออ เรารู้สึกว่าตัวละครมินเนี่ยนมันทำให้ผู้ใหญ่แบบเราอะอยากกลับไปเป็นเด็กๆอะแบบพวกมันอะเออ มันรู้สึกสนุก มันมีความหา
อืม
มีความเกรียนอะไรเงี้ย มันเป็นตัวแทนของ เออ ใช่ พูดอย่างนี้ถูก มันมีตัวแทนของความเกรียน มันเป็นเกรียนอะไรเงี้ย ทำอะไรไปเรื่อยอะ character ดี เฮฮา บ้าบอ แล้วมันปลุกความเป็นแบบเด็กเกรียนแบบเราได้ มันแบบ เออ มันมีอยู่ในตัวทุกคนอะไรเงี้ย รู้สึก เออ จุดเนี้ย สนุก สนุก ติดนิดนึงตรงที่หนังอาจจะมีบางช่วงที่ให้มินเนี่ยนไปเล่นเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ที่ไม่ได้ไปตามกรูอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าสนุกไหม สนุกทุกอย่างก็โอเค เพราะว่ามินเนี่ยนมันหล่อเลี้ยงด้วยแอคชั่นที่ตลกอยู่แล้ว เราชอบเหมือนกัน เจ็ดคะแนนครับ สิริรวมคะแนน doc หนังเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนน
มันก็มีความแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งว่าคือตัวเนื้อเรื่องมินเนี่ยนเนี่ยมันเล่นอะไรก็ได้มันหลุดไปแล้วอ่ะคืออย่างที่เราเห็นในตัวอย่างจากในหนังภาคเนี้ยมันก็กลายเป็นหนังแฟนตาซีอีกแบบหนึ่งไปแล้วอ่ะคือเรายังรู้สึกแตกต่างจากความรู้สึกว่าเออตอนที่เราดู Despicable Me เนี่ยมันก็มีความแฟนตาซีนะแต่ว่ามันก็เป็นแฟนตาซีอีกแบบหนึ่งคราวนี้มันเล่นเรื่องพลังพิเศษเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องอะไรที่ไปแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งเรารู้สึกเราชอบนะกับการที่มันกล้าฉีกอย่างเงี้ยคือหลุดไปแล้วอ่ะคือโอเคมันเป็นโลกจินตนาการเป็นเป็นแอนิเมชันก็ตามแต่แต่ว่าคุณหาเรื่องใหม่ๆมาเล่าแล้วก็อาศัยพื้นฐานของความแฟนตาซีบนโลกตัวเองได้ดีแล้วกันไอ้ส่วนนี้เราก็ยังมองว่าเออมันก็ยัง
อ่า
reference จากหนังนะจาก pop culture ในยุคสมัยด้วยนะเพราะว่าอย่างถ้าใน มินเนียน ภาคแรกหรือใน Despicable Me เนี่ยคุณ reference ก็คือหนังยุคหกสิบ เจ็ดสิบหนังสายลับหนังเจมส์บอนด์หนังจารกรรมยุคนั้นใช่ไหมล่ะมีกลิ่นพวกนั้นอยู่
อืม
พอภาคเนี้ยมันก็เหมือนเป็นหนังแอคชั่นแฟนตาซียุคแปดสิบน่ะไอ้อะไรอ่ะ Big Trouble in Little China อะไรพวกเนี้ยที่มันเอา
อ่าอ่าอ่า
element ของความแฟนตาซีของพลังพิสดารพิเศษมาปนกันแม้แต่อินเดียนาโจนมันก็มี reference อยู่อะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งเรามองว่าส่วนเนี้ยพอหนังมันล้อเลียนหนังมันแซวพวกนี้มันก็เลยสนุกเหมือนกันนะในการที่หยิบเรื่องราวพวกนี้มาเล่นแล้วกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ชอบชอบชอบการดีไซน์เราคงไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ในหนัง ของพิกซ่าหรอก เออมันก็
คนละแนวคนละแนวคนละแนว
คนละแนวคนละแนวแก๊งนี้ยังไงก็ไปได้เรื่อยๆ Despicable Me ก็คงยังอยู่ต่ออีกแล้วก็มินเนี่ยนผมว่าเผลอๆสดใสที่สุดในค่ายละผมกล้าพูดอย่างนี้ว่าผมอยากเป็น แฟนของมินเนี่ยนแล้วล่ะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบผมชอบผมชอบผมรู้สึกความบ้าๆบอๆมันสนุก
เรามองงี้ถ้าเขากล้าที่จะแสบนะช่วงวัยรุ่นของกรูน่าเล่นมากเลยนะ
อ๋อเออใช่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 
เออถ้าเป็นมินเนี่ยนสามเนี่ยแล้วเล่นช่วงวัยรุ่นของกรูนะเรามองงี้เลยนะ
อ่า
วัยรุ่นก็เป็นวัยที่แสบอยู่แล้วแล้วเด็กที่อยากจะเป็นผู้ร้ายอ่ะมันต้องแสบแค่ไหนไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
แถมยังมีไอ้แก๊งตัวเหลืองที่แสบน่าจะเพิ่มความแสบได้อีกอ่ะ
เพราะว่าตอนที่เราดู Despicable Me ภาคแรกมันคือกรูนี่คือเป็นมืออาชีพนักโจรกรรมมืออาชีพ่แล้วไม่ได้เป็นทีนแล้ว
ใช ใช่ซึ่งเรามองว่าวัยที่สร้างปัญหาได้เยอะสุดก็คือวัยทีนนะถ้าเขาจะทำภาคสามนะเรามองอย่างนี้นะน่าจะมันนะ
เออ เออเออสนุกสนุกฉะนั้นก็
อืม
รอดูแล้วกันอนาคตสดใสของแก๊งมินเนี่ยนนะผมว่ายังไงก็ยังได้เห็นมันอีกบ่อยๆในแก๊งนี้ฉะนั้นก็รอดู
อืม
Illumination Film มันก็มีหนังเยอะๆอยู่ให้เราดู โอเคนี่เป็นทั้งหมดที่ docหนังพูดถึงมินเนี่ยนนะครับถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันมาได้ทั้งสองช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา docหนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ